ナイヤちゃん、みんなが帰ってきた。
ไอเจอาร์พวกเขากลับมาแล้ว
トリビー先生、使命は 果 たしたよ。
What the fuck ทำไมแอนิเมชันเมื่อกี้มันเร็วอย่างวะไอ้
四肢を失うこともなく、ただ手のひらに熱い火種が増えただけだ。
พวกเราทำภารกิจสำเร็จแล้วอาจารย์เทเลบี แขนข้าไม่ได้หักอะไร แค่มีเชื้อไฟลุกโชนเพิ่มเข้ามา บนฝ่ามือเท่านั้น
火種の熱を感じる。
ข้าสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิของเชื้อไฟแล้ว
よくやってくれましたね、ファイノン。
ทำได้ดีมากไฟนอลน่าจะเจ็บจริงตอนรวมเข้ากับ
オンパロスに久しぶりに
อันเนี้ย อัมโพเรียสไม่ได้เห็นการถือกำเนิดของขึ้นเทพมานานแล้ว
新たな半身が誕生しました。あなたがニカドリーの空席を埋めてくれれば、
หากนายสามารถเติมเต็ม ช่องว่างที่นิคาดอร์ทิ้งไว้ได้
生徒の民にとって
แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้ผู้คนของเมืองศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างอ่า
大きな励みとなるでしょう。
เป็นอย่างมากเลยล่ะ คือผมรู้สึกว่าเป้าหมายจริงๆของสามเทพอะน่าจะเป็นการพบเห็นสิ่งที่แตกต่างไปจาก คำทำนายมากกว่าที่จะเป็นให้พวกเนี้ยเดดิ้นรนไปตามคำทำนายถึงที่สุดอะเออ
正直に言うと
ฉันขอพูดตรงๆกับพวกเธอแล้วนะ
モーディスの方が適任だと思っているんだ。
ฉันคิดว่าไมเดสน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าเขาเคยเป็นผู้สืบบัลลังก์
何しろKremnos の王位継承者で、人生の大半を
ของเมืองปราการ
ニカドリーと共に戦い続けてきたんだから。
เครมนอส และเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของเขาก็ทุ่มเทไปกับการต่อสู้ ร่วมกับนิคาดอร์
僕より彼の方が
เขาเป็นคนที่คู่ควร
紛争という称号の重みにふさわしい。
กับคำว่าปฏิปักษ์มากกว่าฉันด้วยซ้ำ เจ้าเด็กไร้เดียงสา
無邪気な子ですね。
นายคิดมากซะขนาดนี้
そんなに考えを巡らせていながら、
แต่กลับ ลืมไปเรื่องหนึ่งนะ
たったまさに今、
บางทีสิ่งที่นายพูดมา
あなたが並べ立てたことが、
อาจเป็นเหตุผลที่ไมเดียมอสไม่ยอมรับในเชื้อไฟก็เป็นได้
メデイモスがニカドリーの火種を受け取ろうとしない理由かもしれませんよ。彼の力と資質を
ฉันไม่ได้สงสัยในความแข็งแกร่งของคุณและคุณสมบัติในการขึ้นเป็นเทพของเขาหรอก
疑っているわけではありません。神になる光景も、
เขาเองก็คงจะ
きっと
จำลองภาพในหัวของตัวเอง
何度も頭の中で思い描いたことでしょう。
เป็นพันๆครั้งเหมือนกัน แต่เหตุผลที่เขาปฏิเสธ
それでも辞退したのは、
ก็เป็นเพราะเขาไม่อยากจะนำผู้คนในเผ่าพันธุ์ไปสู่เส้นทางเดิมอีกต่อไปแล้ว
一族を再び同じ道に連れて行きたくはないからです。
อืม มันดูประหลาดจริงๆนั่นแหละเออ <laughs> มันดูประหลาดจริงๆนั่นแหละ
それでエリシオンのファイノン、
เพราะงั้นนายต้อง นายเตรียมใจพร้อมหรือยังไฟนอลแห่งเอลิเซีย
覚悟はできていますか？
うん、
ฉันพร้อมแล้ว
心の準備はできた。
ฉันจะแบกรับภาระของอัตลักษณ์เทพ
君たちと一緒に
ร่วมกับร่วม
神聖の住人を背負い、
กับทั้งสองคนเอง และฉันยินดีจะเสียสละ
必要な犠牲を払おう。
หากจำเป็น
よろしい。
ดีมาก
ついに念願叶う日が来たね、
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักที
ファイちゃん。
ไฟนอลนี่คือสิ่งที่นายปรารถนามาตลอดเลยใช่ไหมล่ะ
あの時
ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนนั้น
神託が見つけてくれなかったら、
ถ้าคำพยากรณ์ศักดิ์สิทธิ์
あてもなく
ไม่ได้เป็นฝ่ายหาฉันเจอ
ずっと世界をさまよい歩いていたかもしれない。
ฉันก็คงยังระหกระเหินเร่ร่อนไร้จุดมุ่งหมายอยู่แน่ๆ
だから今は黄金栄の使命のことだけを考えている。
ตอนนี้ ความหมายการดำรงอยู่ของฉัน
そのために全てを捧げることが
ก็คือการอุทิศ ทุกอย่างเพื่อภารกิจ
僕の存在意義だ。
ของผู้สืบสายโลหิตทอง
あなたの決意を疑ったことはありません。
ฉันไม่อยากสงสัยในความมุ่งมั่นนั้นของนายเลย
明日のこの時間、
พรุ่งนี้เวลานี้ผู้ศึกษาเลือดทอง
黄金栄は創世の家臣に集まり、
จะไปรวมตัวกันที่วังวนเนรมิต
天罰の矛、
เพื่อส่งคืนเชื้อไฟ
ニカドリーの火種を返還します。ただ一つ覚えておいてほしいのは、
ของหอกทันนภา จำไว้ว่านี่ไม่ใช่พิธีกรรมของนักบวช
これは
ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
司祭が古来行ってきた儀式ではないということ。
ไม่มีใครรู้ว่ามนุษย์ ธรรมดาต้องแลกด้วยราคาแบบใด
どれだけの代償を払えば
เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังศักดิ์สิทธิ์ของปริปักษ์
人間が紛争の神権を引き継げるのかは
และเส้นทางข้างหน้าของนาย ยังเต็มไปด้วยตัวแปรอีกมากมาย
誰にもわかりません。あなたの前途は依然として多くの不確定要素に満ちています。
โอเค
残りの時間、
ใช้เวลาที่เหลือเพื่อฟักฟื้นให้เต็มที่เถอะไฟนอล
ゆっくり体を休めてください。
วันเดียวนะครับ
ファイノン。
ตามเนื้อเรื่องแล้วนี่คือสองวันนะสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าๆนะ แต่ footage กูน่าจะเลยไปเยอะอยู่เพราะว่าเล่ร่อน
ああ、じゃあまた明日。
เข้าใจแล้วงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
本当に平和だな。
เงียบสงบดีจริงๆ
まるで何事もなかったかのようだ。
อย่างกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนั้นแหละใช่ที่นี่มันดูประหลาดคนแบบ เหมือนอยู่ในโคลัมเบียไอ้เหี้ย ไออันนั้นอะ ไบโอช็อคอะเออ เหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยกันเลยอะไม่ใช่โคลัมเบียดิอันนี้มันน่าจะพอๆกับ We Happy Few เลยอะ มีครึ่งเทพสองคนคอยปกป้องอยู่นี่นะ มีคนแบกรับภาระ ในหนทางข้างหน้าไว้ให้พวกเขาแล้วยังไงล่ะ
この乱世にあっても心穏やかに過ごせるとは、
สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเพลิดเพลินท่ามกลางโลกที่วุ่นวายขนาดนี้ได้
オンパロス人の精神は
จิตวิญญาณของชาวแอมโฟเรียสนี่ไม่ธรรมดาธรรมดาเลยจริงๆมันไร้สาระอะดิเฮียถ้าพูดกันจริงๆอ่ะ
並外れて強靭なのかもな。
มันต้องมีเฮียอะไรเก็บซ่อนแน่ๆนะงานนี้
何もかもアグライアとトリビー先生のおかげさ。
ต้องขอบคุณอากิเรอากับอาจารย์เทเลบีต้างหากล่ะเป็นเพราะการคุ้มครองของพวกเธอ
二人の加護があるからみんな穏やかに暮らせているんだ。
ชาวมงทุกคนเลยอยู่กันอย่างสงบสุข
ところでモーディスは？
ไมเดียไปไหนแล้วล่ะ
とても疲れているから
เขาค่อนข้างเหนื่อย
先に帰って休むと言っていた。
ก็เลยไปพักแล้วน่ะ
<laughs>
ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือของทั้งสองคน
二人の助けがなければ
ผลแพ้ชนะครั้งนี้
今回の戦いの勝敗は分からなかった。
คงจะคาดเดาได้ยาก พวกนายคงจะได้ยินคำขอบคุณ
感謝の言葉は聞き飽きただろうけど、
จนเบื่อแล้วสินะ แต่ยังไง
それでもやっぱり。
ก็ยังต้องจริงๆควรเห็นด่านถึงแปลงร่างไอ้เหี้ยสู้กับเทพบางที ถึงจะเป็นเทพระดับตำบลนะระดับพอๆกับอีมาเนเตอร์ก็เถอะ
ああ、うん。君にお礼を言うのはこれが初めてだよね。
อ่าแต่เหมือนว่าฉันเพิ่งจะเคยพูดขอบคุณเธอเป็นครั้งแรก
助けてくれてありがとう。ミュリオンさん？
เลยหรือเปล่าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ของ อ่ามากนะคุณมีม ต่อไปคิดจะทำยังไงต่อเมม
明日の今頃、僕たちは創世の過信に集って
พรุ่งนี้เวลานี้อาคริอาจะเรียกรวมตัวพวกเราทุกคน
火種を返還する儀式を行う。
ที่วังวนเนรมิตเพื่อทำพิธีส่งคืนเชื้อไฟ
彼女は黄金栄としか言わなかったけど、
ถึงแม้ ตัวจะเอ่ยถึงแค่พวกสืบสาวเทียทอง
君たちを招いてもダメとは言わないだろう。
แต่ถ้าฉันเชิญพวกนายไปด้วย ฝ่ายนั้นคงไม่มีทางปฏิเสธอยู่แล้ว
その儀式で
วิธีนี้มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่า
何か気をつけ、アグライアによれば
อาคิอาบอกไว้ว่าไม่มีใครสามารถ
何が起こるかは誰にも予想できないらしい。
คาดการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
タイタンの神権は
เพราะพลังศักดิ์สิทธิ์ของไททันแต่ละตนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
唯一無二のものだから、
เพราะงั้นฉันหวังว่าพวกนายสองคน
二人が儀式に来てくれたら
จะไปที่นั่นเพื่อช่วยเสริมความมั่นใจให้ฉันด้วยนะ
心強いなって思って。
คือสรุปก็เป็นเหมือนไททันใน Attack on Titan นะที่โดนช่วงชิง <laughs> ฉันจะไปสนับสนุนนายแน่นอนไพนอน เรียกพวกเราไปแบบนี้ต้องจ่ายค่าออกงานด้วยนะ ถ้าไม่ได้ตื่นสาย ก็จะไปให้นะ
<laughs> 約束だからね。儀式が始まるまでは自由だから、
ก่อนที่พิธีกรรมจะเริ่มทุกคนสามารถใช้เวลาได้ตามอัธยาศัย
ゆっくり休んでくれ。僕も自分の考えを整理する時間を作らないと。
ไปพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ ฉันเองก็ต้องใช้เวลาจัดระเบียบความคิดเหมือนกัน
それじゃ、
แล้วเจอกันนะเพื่อน
また後で。
โอเค
気づいたか？
นายรู้สึกไหมซิโร่เหมือนเขาจะมีเรื่องหนักใจเลย
彼はいくつも心配事を抱えているようだ。
ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน
まあ無理もない。
แต่ไม่แปลกหรอกสิ่งที่เขาต้องเจอนั้นค่อนข้างจะพิเศษ
これから彼が経験することはあまりにも特殊だ。
ถึงแม้ไททันจะเป็น
タイタンはオンパロスの土着の神に過ぎないが、
เพียง เทพท้องถิ่น
人から別の存在に昇華するとなると、
ไอ้เหี้ยกูชอบคำนี้ว่ะเทพท้องถิ่นนี้
その過程は想像を絶するものだろう。
ของแอมโฟเรียส แต่กระบวนการเลื่อนขั้นจากมนุษย์ ไปสู่ตัวตนอีกแบบ ก็เป็นอะไรที่ยากจะจินตนาการได้ พวกเราเองก็มีเรื่องให้คิดมากเหมือนกัน พวกเราต้องคิดเรื่องตัวเองบ้างแล้ว
確かに
ก็จริงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
これまで矢継ぎ早にいろんな事件が起きて、
ถาโถมเข้ามา
目の前の問題について考える暇もなかったな。
เป็นชุดเราไม่มีเวลาคิดถึงปัญหาในปัจจุบันด้วยซ้ำตู้โดยสารพังเสียหายติดต่อตีบูบนรถไฟก็ไม่ได้
車両が壊れ、列車組に連絡がつかなくなり、さらには天外について口外することも禁じられ。
ไหนจะยังมีเรื่องการ
はあ。
แบน ดินแดนนอกท้องฟ้าอีก การล็อกอินต่อเนื่องของฉัน จะขาดช่วงแล้ว รู้งี้น่าจะเตรียมอะไรสนุกสนุกไว้ล่วงหน้านะ
昔ながらのゲームならあるが、
ฉันมีเกมที่ออกจะโบราณหน่อยๆ
お前は興味ないだろうな。
แต่นายน่าจะสนใจ
ファイノンの消化の儀式が終わったら、
ไว้พิธีเลื่อนขั้นของไฟนอลเสร็จเมื่อไหร่พวกเราค่อยมาคิด
俺たちも今回の問題について
เรื่องนั้น
しっかり考える必要がある。
กันดีดีๆอีกทีแล้วกัน
とりあえず今はルトロに戻って体を休めよう。
ตอนนี้กลับไปพักผ่อน ที่วังชำระกาย ให้เต็มอิ่มก่อนแล้วกัน คือจริงๆอ่ะถ้าหลักการบุกเบิกแบบพวกนัก วิชาการจริงๆคือเขาไปกันเป็นคณะนะเว้ยสมเวลาสำรวจอะไรเขาไม่ได้ส่งไปสองสามคนแบบไอ้เฮียเรื่องเฮียเนี่ย อ่าอาทิตย์ละขอบฟ้าในสายธารา ปะ อืมฮึ
この穏やかな日々もいつかは終わってしまうのかしら。
นะ น้องข้าวไม่อยู่
この旋律を聞くと
เขาบอกว่าจริงๆน้องน่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เทเลบีจะเจอตามเมือง ส่วนไอ้เจ้าไมเดียจะไปยืนโง่ๆอยู่ข้างบน ทำไมตรงนั้นผมเปิด
ねえ聞いた？
ไอ้ที่ย้อนเวลาทิ้งไว้เหรอ
部屋はもう満室。
หรืออะไร เห็นเลยมันก็ทางเข้าเมื่อกี้ดิ
ほとばしる過去の伝線。
気になる。
อ่ะ
入ってみたいわ。
เขาไม่ได้บอกอะไรเราต่อนะ ความเหนื่อยล้าปกคลุมร่างกายของคุณ และในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเทพตนไหนของแอมโฟเรียสก็ไม่อาจทำให้คุณ ละสายตาไปจาก เก้าอี้พักผ่อนตัวนี้ได้เลย ง่วงแล้วเหรอ เมมเห็นนายแทบจะลืมตาไม่ขึ้นแล้วไปจับเมมไปนอนก่อนเลยลูก ตุ๊กตามีชีวิต ถ้าง่วงก็นอนเถอะ ว่าแต่ในเมือง นี้ไม่มีกลางคืนเหรอ รู้สึก นอนไม่ค่อยหลับเลยฮะ อ่าอย่าบอกว่าเสียงมันจะเล่นวนอ่ะโอเคไม่วนไม่วน เดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแปลกไปคุณสังเกตเห็นหรือยัง โดนจ้องซะขนาดนี้เมมก็เขินเป็นเหมือนกันนะ ขนบนตัวเมม พันกันงั้นเหรอหรือว่าเป็นหู แต่หูก็อยู่ดีนี่นาเห็นไหม พวกมันยังกระดุกกระดิกได้อยู่เลย หวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองครับเมมฮะ เธอ ไม่ติดอ่างแล้วเหรอ อ๋อ จริงด้วยเมมพูดเป็นประโยคได้แล้วจริงๆด้วย แล้วหากก็จะจะกลายเป็นตัวอะไรสักอย่างอีกทีนึง ความรู้สึกที่สามารถพูดได้คล่องแบบนี้มันสุดยอดไปเลยว่าแต่สไตล์การพูดของเมมเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ แต่แทนตัวเองว่าเมมเนี่ยนะ คงเป็นการเพิ่ม character มั้ง ทำไมเธอไม่มีเสียงพากย์ล่ะ <laughs> อะไร ไอ้เหี้ยทำไมเป็นคำถามเบรกเดอะเบสบอลสามสองอันเลยอ่ะ อ่าอันอันที่ไม่เบรกสุดกับไอ้เหี้ยนี่ไร้สาระไอ้เหี้ยมึงจะไปล้อน้องเขาทำไม นายนี่ชอบพูดอะไร ที่เมมฟังไม่รู้เรื่องตลอดเลยนะ สงสารคนทำเสียงว่า <laughs> ต้องไปคิดจะต้องตอบเสียงยังไงวะ ช่างเถอะช่างเถอะ เมมเป็นคนใจกว้างอยู่แล้ว พอชินแล้วก็รู้สึกไม่เร็วเหมือนกันนะว่าไหม ตอนที่ ล่อง อะไร ตอนนี้เล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังได้อ่าเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังได้หรือยัง ถึงจะพูดมาก็เถอะแต่เมมยังจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลย แต่เมม มีลางสังหรณ์ ขอแค่สามารถรวบรวมความทรงจำที่กระจัดกระจายในแอมโฟเรียสได้แล้วก็ ก็ต้องมีเรื่องดีๆ ดีมากๆเกิดขึ้นแน่นอน จะว่ายังไงดี เอาเป็นว่าเมมมีความรู้สึกว่า โลกใบนี้มีความสำคัญกับเมมมาก ฉันเข้าใจผิด เอ่อ ฉันเข้าเธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันต้องหาที่เป็นตัวเอก เริ่มด้วย หนึ่งคนกับสุนัขหนึ่งตัว เออ อย่าเอาความจริงมาพูดว่าตัวละคร เอ็ม ซี เป็นแค่ตัวประกอบ เมมไม่ใช่หมานะ แล้วก็ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงด้วย แต่เป็น เป็นอะไรนะ ช่างเถอะ ยังไงก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากแน่ๆ เหมือนจะเริ่มง่วงแล้ว แสงอ่อนโยน ส่องลงบนตัวของเมมจนอุ่นไปหมดแล้ว ง่วงจังไอ้เหี้ย <laughs> สัตว์เลือดอุ่นของจริงไงครับ นอนตักเดียด เปิดหนังสือเล่มนี้สิ ฉันจะรออยู่ในอดีต อือฮึ อืม ไมเดมอส ลงบนหน้า ก็คือเป็นการจดบันทึกเรื่องราวเนาะ
兵士たちの間で長きにわたって名声を博している都市国家 Kremnos。戦士ならば誰もが憧れる地だ。Kremnos 祭典で優勝すればせんにん、いやいちまんにんにひとりの特別な栄誉が与えられる。
あれはただの殺戮だ。栄誉などと呼べるものではない。
ある男が俺の前に立ちふさがった。彼の名はメデイモス、またの名をモーディスという。Kremnos の王位継承者だ。本人が黙して語らずとも、その足跡は広く知られている。実に信じがたい話だ。世間の噂では、彼は生後間もなく実の父親に崖から突き落とされ、きゅうねんにわたりスティクスで漂流したとされている。
それでも生き残れるのね。
死神にも見捨てられたのさ。
不死の体、男が天から授かったもの。それはオンパロスの黄金衛たちと同様の呪いという名の祝福だった。男は黙ってテーブルに向かい、俺が口火を切るのを待った。グラスになみなみと継がれているのはシンクの液体だ。Kremnos の伝統では血で体を養うと聞いたことがある。広く知られた話によると、彼らは戦場から死体を一つ残らず奪い去るそうだ。
ヤシ学者にでもなったつもりか。
見透かされた。彼の目は獅子のように鋭い。
これはザクロジュースだ。
男は鼻先で笑った。ヤシがヤシたる理由は、Kremnos が滅んで久しい点にある。万人の神が狂気に陥り、都市国家は霧の中へと消えた。話によれば、Kremnos 最後の戦いの際、男も戦場に身を投じたという。戦軍を一掃し、激戦を繰り広げ、槍で敵の王を貫く。ただその穂先は、自らの故郷を向いていた。彼にまつわる議論が巻き起こると、渦中の男は立ち上がり、その場を後にする。流言の真相を、これまで彼は背中でしか語ってこなかった。壮絶な経験を経ても、傷跡一つ残っていない背中で、メデイモス、昔日の英雄、彼は Kremnos の版徒、そして父親殺しの王位継承者。
อือฮึ อือฮึ ไม่รู้เลยสักนิด เมมกำลังนอนอุดตู้ อยู่เลยพอลืมตาขึ้นมา อยู่ตรงนี้แล้วในเมื่อนายเองก็อยู่ด้วยอย่าบอกนะว่า เป็นเพราะพวกเราใจสื่อถึงกันเลยได้พบกันในความฝันกันเหรอ ถูกต้องแล้ว ถูกต้องที่สุดแล้วล่ะใช่แน่นอนเพราะสาเหตุอื่นชัดๆฮะ มีวิธีให้ไม่ต้องพบกันไหม ถึงจะไม่รู้ ถึงจะไม่รู้ที่มาที่ไปแต่เมมก็ชอบเรื่องราวนี้นะ ว่ากันว่าความฝัน ที่อ่าคือม่านที่ โอโรนิสโอโรนิส แขวนเอาไว้ เป็นไปได้ไหมว่านี่เป็น ของขวัญที่เขามอบให้เพราะไททันตนนี้ก็เหมือนกับเมมที่ชอบนายเป็นพิเศษยังไงล่ะ ฉันเข้าใจนิทานก่อนนอนสินะ อ่านหนังสือ มันเหนื่อยนะ ถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถอะ มีรางวัลให้ไหม อ่านให้เมมฟังด้วยสิ เมมมีลางสังหรณ์ว่าดวงดาวสวยๆ อันเมื่อกี้อาจเป็นสมบัติที่นำพาเรื่องราวมา ด้วยในการเดินทางหลังจากนี้พวกเราคงได้เจออีกเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเบิกตาโตๆแล้วมาอ่านหนังสือกันเถอะพวกเราต้องรวบรวมนิทานก่อนนอนเยอะๆจากนั้นซีโร่ก็อ่านให้เมมฟัง What the fuck ทำไมอ่ะ มึงอ่านให้กูฟังเลยมันต้องสลับกันนะ ร่วม อะไร รวมชุดมหากาพย์สำเร็จ อ่าฮะก็คือรอเล่นทีเดียวนะเล่น quest หมดว่าอะไรก็ น่าจะได้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ยังได้ปลด อี สองอยู่ อีเวนต์สองอันนี้สอง เดี๋ยวก็น่าจะไปให้อยู่ในที่แรกที่อื่นนั่นแหละ
この機会にゆっくり休んでください、
รับ รีบถือโอกาสนี้พักผ่อนให้เต็มที่เถอะคุณไฟนอล
ファイノン様。火種返還の儀式は
พิธีส่งคืนเชื้อเพลิงจะจัดขึ้นพรุ่งนี้แล้วนะ
明日なのですから。
อ่าฮะ
今日と明日とで
วันนี้หรือพรุ่งนี้ต่างกันตรงไหนเหรอ
どんな違いがあるんだい？そもそも
ภายใต้การคุ้มครองของ
ケファレの加護があるから
คาเพลล่ายังไง
オクヘイマは永遠に昼間だろう。
ออกเคอร์มาก็มีรุ่งอรุณอยู่เสมอ ปัญหาก็คือถ้าตามสคริปต์ของที่เนี่ย เดี๋ยวออกอ่าคาเพลล่าก็ตายเปล่าวะ
こんなに強い光に照らされていたら落ち着いて眠るのは難しいからね。
ถ้าแสงยังจ้าแบบนี้ต่อไป ฉันเองก็นอนไม่หลับหรอก
無理に目を閉じるよりも
แทนที่จะมาบังคับตัวเองให้หลับ
心を落ち着けて気持ちを整理した方がいい。
สู้ฉันสงบจิตใจและจัดการกับความคิดของตัวเองดีกว่า
これも一種の休憩だと思うんだ。
มันก็น่าจะเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งเหมือนกัน
それで気持ちの整理はつきましたか？
แล้วคุณจัดการมันเรียบร้อยหรือยังล่ะ
全然。
ยังเลย
ずっとこんがらがったままで
มันยังคงยุ่งยากอยู่แต่ฉันก็ไม่รู้ว่า
何から考えればいいのかさえわからない。
ควรจะเริ่มจากตรงไหนดี
手のひらの火種は
ตอนแรกเชื้อไฟบนฝ่ามือของฉันร้อนมาก
最初こそ熱かったけど、今ではすっかり冷めてしまった。
มากๆ แต่ตอนนี้มันเย็นลงแล้ว
その存在を忘れそうになるくらいに。
ฉันแทบจะไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของมันเลย
キャストリスさん、これは
คุณแคสโซริส คุณคิดว่า
僕とニカドリーの波長が合っているからだと思うかい？
มันหมายถึงว่าฉัน เก็บนิคาดอร์เข้ากันได้ดีหรือเปล่า
原理はわかりませんが、
ฉันไม่เคยเข้าใจหลักการนี้เท่าไหร่
そう考えることで
แต่ถ้า
ファイノン様が安心できるのでしたら、
นี่ทำให้คุณสบายใจขึ้นได้ ฉันก็เห็นด้วยกับความคิดของคุณแล้วกัน
その見解を支持します。
อืม ลมสงบก่อนพายุ
ありがとう。
ขอบคุณมากนะ
遠くに深淵が。
การออกไปนั่นคือห้วงลึกสินะ
ああ、思い出した。そういえば、
ฉันนึกคำถามที่ไม่ได้พูดตอนนั้นออกแล้ว
あの時聞きそびれた質問があったんだ。公正な天秤の神殿で、
ในวิหาร
オロニクスが難題を出してきた時、
ของตาช่างเที่ยงธรรมตอนที่โอโรนิส
君はどうして僕を止めたんだ？
ใช้ปริศนาของตนเองมาสร้างความลำบากให้พวกเรา ทำไมตอนนั้นคุณถึงต้องห้ามฉันด้วยล่ะ คุณคาสโตริส
きっと
เพราะฉันคิดว่าน่าจะเป็นวิธีแก้ปัญหาแบบอื่น
別の解き方があると考えたからです。
สิ่งที่สำคัญกว่าโชคชะตาของ
それにオンパロスの運命よりも重いもの。
แอมโพเรียส คำถามนี้โหดร้ายเกินไปสำหรับคุณ
あの問題は
มันไม่ยุติธรรมเลย คุณเป็นตัวอะไรกันแน่นะฮะ
あなたにとって
เคลวิน
あまりにも残酷で
เคลวินตอนนี้มึงเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
不公平なものでしたから。
だけど、もし炭鉱が時間内に解き方を見つけられてなかったら、
คุณ คุณก็น่าจะรู้ถ้าด่านเหิง
やっぱり僕は
หาวิธีแก้ปัญหาไม่ทัน
試していたよ。
ฉันก็จะไปลองอยู่ดี
分かっています。
ฉันเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนั้นจะลังเลไม่ได้
あの時は躊躇している場合ではありませんでした。
และที่ฉันห้ามคุณในตอนนั้นก็เป็นสิ่งที่
ただ無意識のうちに
ทำไปโดย
あなたを制止していたのです。
ไม่รู้ด้วยซ้ำ
あの二人がいてくれて
โชคดีที่พวกเขาสองคนอยู่ด้วย
助かり。
そうだね。
โชคดีที่พวกเขาอยู่ด้วย
彼らが。
うん。
ファイノン様、
คุณยังนึกภาพเรื่องในตอนนั้นอยู่อีกเหรอคุณไฟนอล
当時のことを思い出しているのですか？
あの時のことは
ใช่ฉันยังคิดถึงมันอยู่ตลอดเวลา
一瞬たさっき僕は半身二人の前で
เมื่อกี้ฉันโกหกต่อหน้าครึ่งเทพทั้งสอง
嘘をついてしまった。
ฉันมองพวกเขาว่าสิ่งเดียวที่ฉันคิดถึงในตอนนี้
今は黄金栄の使命のことだけを考えているって。
มีแค่ภารกิจของผู้สืบ สายโลหิตทองเท่านั้น
今度は
ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะตบตาพวกอ่า
アグライアの禁止を欺けるだろうか。
ได้ทองของอากิระได้หรือเปล่า
誰であろうと
ไม่มีใครโกหกเธอคนนั้นได้หรอก
アグライア様を欺くことはできません。
เธอก็แค่ทำเป็นไม่เห็นคำโกหกของเราก็เท่านั้นล่ะ
私
それもそうか。
ก็จริง เป็นความคิดที่โง่เขลาซะจริงๆ
まぐれを期待するなんて愚かだね。いつも思うんだ。
ฉันมักจะคิดว่าคนธรรมดาอย่างฉัน
僕のような凡人が
สามารถเป็นวีรชนได้ด้วยเหรอ
本当に英雄になれるのかって。
ตอนแรกที่คิดว่าถ้าเอาชนะ
ミカドリーさえ倒せば、
ก็คงทำให้
そういう頭の中の疑念も
เสียความ ใส่ในใจของฉัน
静かになると思っていたけど、
สงบลง แต่ไม่คิดว่า
むしろ
มันจะดับ
余計に騒がしくなってきた。
ดังขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
すみません。
ตอนนี้ฉันไม่สามารถ
適切な言葉が見つからないのですが、
สรรหาคำพูดที่เหมาะสม มาพูดได้ แต่ฉันว่า
ファイノン様が凡人ではないことは知っています。
คุณไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนคุณไฟนอล เมเดนมักจะแกล้งเรียกคุณว่าผู้กอบกู้
モーディス様はよく冗談めかして
แต่ฉันว่าน้ำเสียงของเขากลับไม่ได้ล้อเล่นเลย
あなたを救世主と呼んでいますよね。
多分僕は
ฉันควรจะเลิกคิดเรื่องไร้สาระ
余計な考えを捨てて
และทำใจให้สงบจนกว่าจะถึงเวลา
頭を空っぽにしておくべきなんだろうな。
ของพิธีดีกว่า
昔トリビー先生の歴史の試験の前日に
เมื่อก่อนฉันเคยใช้วิธีนี้ ตอนก่อนสอบวิชาประวัติศาสตร์ของอาจารย์ทุรบี
この手を使ったことがあるんだ。
แผ่นหินกับเอกสาร
山のように積み上げられた石板と文献を前にしたら
กองพะเนินเป็นภูเขา
復習する意欲がなくなっちゃってね。
ใครจะไปทวนได้หมดกัน
いっそのこと諦めて
สู้ยอมรับชะตากรรมตั้งแต่เนิ่นๆและใช้เวลา
剣の練習と遊びに時間を回すことにしたんだよ。
ไปกับการฝึกดาบและเล่นสนุกดีกว่า
それで
แล้ว
試験の結果は？
ผลสอบเป็นยังไง
点数？
คะแนนเหรอจำไม่ได้แล้ว
それは覚えてないな。
ฉันจำไม่ได้อ่าฉันจำได้แค่ว่าอาจารย์เทเลบี
罰として一週間誰の手も借りずに
ลงโทษให้ฉันทำความสะอาด
黄金営のピュエロスの掃除をさせられたことだけは
สระอาบน้ำของผู้สืบสายโลหิตทองอยู่หนึ่งสัปดาห์
覚えているけど。
และห้ามให้คนอื่นช่วยด้วย
まあ、
ที่แท้ท่านเทเลบี
トリビー様にも
ก็มีมุมที่เข้มงวดแบบนี้ด้วยสินะ
そんな厳しい一面があるのですね。ファイノン様、
ไฟนอล ทำใจให้สงบเถอะ
どうかこのまま
ฉันว่าคุณไม่เป็นอะไรหรอก
穏やかな気持ちでいてください。
ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน
ありがとう、
ขอบคุณนะ
キャストリスさん。
แคทริส ฉันอยากอยู่แบบนี้อีกสักพัก
しばらくここに残って
ฉันจะพยายามไม่คิดเรื่องยุ่งยากพวกนั้นแล้ว
面倒なことは考えないようにしようと思う。
เพราะยังไง
考えてもどうせ
ก็คาดการณ์
答えは出ないしね。
ผลลัพธ์อะไรไม่ได้อยู่ดี
最近この時間になると
ช่วงนี้ทิวทัศน์บ้านเกิดของฉัน
僕の故郷
เอเลเซีย
エルシオンの景色が
ก็มักจะแวบเข้ามาตรงหน้าของฉันอยู่บ่อยๆ
まぶたの裏をよぎるんだ。
หมายถึงโลกคนไหนที่ แต่เอเลเซียมันชื่อคน
Kremnos の連中とんでもない技術を確立した。
พวกคนของเมืองปราการ Kremnos มีวิทยาการที่น่าทึ่งชะมัด
僕も自分の体と魂を
ถ้าฉันสามารถ
切り離せたらいいのに。
แยกจิตวิญญาณกับร่างกายออกจากกันได้ก็คงจะดี
そうすればいつでも魂だけ抜け出して
แบบนี้ ฉันจะได้ถอดจิต
あの懐かしい野原に飛んで帰れるのに。
ออกจากร่าง ไปบนบินกลับไปยังทุ่งหญ้าอันคุ้นเคยที่บ้านเกิดของตัวเอง ได้ตลอดเวลา คือมึงจะไปนอนอาบแดดตามไอ้ฟิตฉากย้อนอดีตของ Impactor เลย
そこでなら
มีแค่ที่นั่นเท่านั้นที่ทำให้ฉัน
一時の安らぎを
พักผ่อนได้อย่างสงบ
得られるのに。